คือบ่น้อพี่น้อง อันปลาว่าสิมาลอยของไอ้เพิ่นก็บ่ได้ลอยซ้ำเจ้าของเพิ่นนั่งอยู่นี่โอ้ยพี่ใช้ปืนเจ้าปืนเอียงมาเอาบรรยากาศฝากต้อนผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะเขากะคือสิคือฮอดบ้านอยู่เด้คันผู้เคยหากินซ่าข่อยได้พี่สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่าหน้าตีนบ้านครับผม มื้อนี้หนุ่มบ้านป่ากับพาพี่น้องมาจอบหนูคือเก่าครับผมมื้อนี้เอามอไซค์มาครับผม มันอยู่ไกลบ้านนะก็อยู่หม่องเก่าน่ะแต่ว่ามันสิได้ไปหม่องอีกหม่องหนึงขวมแม่งผลหนุ่มบ้านป่าก็เลยบ่ได้ย่างลัดห้วยมาครับผม แต่ว่ามื้อนี้หนุ่มบ้านป่าอันบ่ได้มากองไว้เด้อครับแต่ว่าสิมากองเก่าเฮานั่นล่ะเพราะว่ามันเข้าอยู่มื้อหนุ่มบ้านป่าหันบ่ได้ยิงกันนะเพราะว่ากล้องมันบ่ดีมื้อนี้ก็เฮ็ดกล้องมาใหม่ล่ะครับเอากาวตาสร้างติดอย่างดีสิเป็นจังไดเนาะครับมื้อพันสิยิงมื้อนั่นล่ะคลิปก่อนสิยิงพันย่านพี่น้องบ่เห็นคันยิงก็ได้ตัวครับผมพันเอามือถ่ายนั่นล่ะคือเบิ่งคลิปก่อนนี่ล่ะครับผมก็เลย หนุ่มบ้านป่าก็เอาเข้ามานำครับผมพี่น้องเอาเข้ามานำเนาะเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้มากองไว้ก็สิไปกองใส่กองเก่าเฮาครับผม รอบแรกหนุ่มบ้านป่าก็สิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งซุก่อน จักแม่นสีอิหยังกว่า จักแม่นสีอันใบไม้มันล่มก็สิไปบังกองเขาหนุ่มบ้านป่าเบิดแล้วบ่จักดอกรอบแรกก็สิพาย่างเลาะซะก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่ากองเขาเก่ามันก็อาจน่าจะเหลืออยู่ครับผม ไปพี่น้องหนุ่มบ้านป่าสิพาไป เข้าไม้ครับผมอาจจังสิเอาเข้าไปกองครับผมคันมันบ่เข้าหรือจังได บ่ทันเข้าครับพี่น้อง เบิ่งหนุ่มบ้านป่าไปว่ามันกินอยู่บ่ ก็กินอยู่เด้ล่ะครับผมเห็นบ่กองเขาก็มุนอยู่เดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าจั่งสิเอาเข้ามากองใส่ พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งก่อน บ่ทันเข้ากอง บ่ทันเข้าครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกสองกองอยู่เทิงครับผม จั่งสิมากองใส่ดอก บ่ทันเข้าครับพี่น้องเบิ่งหนุ่มบ้านป่าเบิ่งดูมันกินอยู่บ่ กองนี่ยังอยู่ กองนี่ก็ยังอยู่ครับผมเห็นบ่ครับขี้มันครับผม ยังอยู่กินบ่หลายปานใด แต่กองเทิงนั่นกินหลายอยู่ครับผมเบิ่งหนุ่มบ้านป่ากองใส่ก่อน ครับพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าพ้อหนูอยู่เมืองนี่ครับ รีไฟลงมันไปก่อนมันจอบข้าวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง จอบหนุ่มบ้านป่ามันจอบข้าวหนึ่งแล้วครับผม จอบข้าวหนึ่งนั้นบ่ทันเข่าเนาะ กองเข่ามันก็เบิดหนุ่มบ้านป่าเสียวตัวนี้เสริมซะก่อนครับผม เสียวกองเข่ามาใส่หนีเนาะ ครับพี่น้องสำหรับหนุ่มบ้านป่ากะรอเบิ่งกองเข่าเจ้าของเบิดแล้วครับผม บาดนี้หนุ่มบ้านป่าสิพาพี่น้องพุ่นละไปเบิ่งกองเขาที่มือหนุ่มบ้านป่าเห็น มือนะแต่ว่าเป็นกองเขาอ้ายเพิ่นเนาะมื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มาเนาะครับเนาะเพราะว่าหนุ่มบ้านป่าไปถามเพิ่นบางคำเพิ่นว่ามันกินอยู่เพิ่นเอากองเขามาเสริม เพิ่นพญาตัดยางตัดหยังเนาะครับเนาะไปพี่น้องหนุ่มบ้านป่าสิพาไปเบิ่งไม้ของเพิ่นพุ่นล่ะผู้เพิ่นกองไว้พุ่นล่ะครับผมหม่องพ่อหนูพุ่นล่ะ ครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่าว่าสิมาลอยของอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ลอยซ้ำเจ้าของเพิ่นนั่งอยู่นี่โอ้ยพี่ใช้ปืนเจ้าปืนเอียงมาจังนี่
ปืนยิงปลาปืนยิงปลา
อยู่ไสพุ่นสั้นอยู่กองเขาหั่นบ่
สั้น
โอ้ยว่าสิมาลอยกินของเขาเขาก็มาซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
จอบอยู่นั่งจอบอยู่
พ่อจักตัวแล้วพี่
ยังเรียนอยู่มันเรียนขากๆอยู่
บ่
มันเขา
ข่อยก็เห็นตัวนึงหนูน้อยอยู่หั่นมื้อหั่นนี่ ไปพี่น้องวายมาลอย
จอบไปเรื่อยจอบไปเรื่อยจนจอบไปเรื่อย
พุ่นละข่อยสิลงมันพุ่นละ ว่าสิมาเอาหกจอบเบิ่งของเจ้าข่อยสิลงไปจอบกองเขาข่อยพุ่นซั่น จังไดจังสิพ้อย่างมาหาใหม่เด้อเด็กๆเด้อ
โอเคโอเค
เออ คันได้ยินเสียงปืนหาผักเอาเด้อขวาเด้อเข้ามาแรงกัน
ขวาเด้อเข้า จัดไป
โอ้ยมันเข้ากอง คือบ่น้อพี่น้อง ถือบ่น้อ โอ้ยใช่ล่ะ มา หมานอยู่ครับหมานอยู่ครับพี่ครับผม พูนหนุ่มบ้านป่าใจหายเบิดหางเอ้ยแนมไปคือบ่เห็นพี่ มันเกิดตรงพี่ ครับผมตัวใหญ่เติบอยู่เด้นี่ก็เกือกกองเขาอยู่ หมานอยู่ครับหมานอยู่ครับหมานแล้วหมานแล้ว ว่าตะแกบแตกแล้วแม่นแล้วแรงโลด ตัวนี้ นี่หนุ่มบ้านป่า อันเห็นเทื่อแรกคุณครับอยู่กองใต้ที่ว่าเห็นมารอบแรกเนาะครับเนาะอันที่เห็นน่ะมันว่าเขาครับมาเขาอยู่กองเทิงกันครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องใส่นี่ก็ได้ ครับผมถือว่าได้การอยู่นี่ก็หมานแล้วหมานแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าสิจอเบิ่งเอียข้าวครับผมเทื่อมีหมูมันเนาะเทื่อได้อีกตัวสันดอกนี่ละ มาแล้วว่ามือเฮ็ดกล่องดีแค่เนี้ยแต่พออยู่มื้อนี้ ไปพี่น้องจึงไปเบิ่งตัวใหม่ครับผม นี่ละ บ่รอดอกแต่หมานครับผม หรือมื้อนี้บ่ได้ขึ้นฮอดผู้สาวปานใดบ่สันดอก
เผาขนหนู
ครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเผาขนหนูครับว่าสิไปขัวเด็กว่าซั่นเจอหนุ่มบ้านป่าเมียนเอา ครับผมนี่ละบรรยากาศ พวน มากับพี่น้องทางไหนวะครับนี่
ไกลอยู่
มาอยู่ไกลอยู่เพิ่นมากับอ้ายเพิ่น นี่แหละครับผมบรรยากาศบ้านเฮา กินข้าวป่า เถือนได้คู่กันอีกตัวครับผม
ขัวเด็ดขัวเด็ด
ขัวเด้อครับผมพี่น้อง แต่ว่าฮอดเฮือนพุ่นละจังสิได้ขัวอยู่นี่บ่มีหม้อเฮือนเฮาบ่อยู่ไกลดอกครับผม
เสียร่วมกันเด้อที
แซ่บๆนำกันครับเอาบรรยากาศฝากต้อนผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะเขากะคือสิคือฮอดบ้านอยู่เด้คันผู้เคยหากินซ่าข่อยได้พี่โอ้บักให้ต้นนี่คือสิสุกแล้วเด้เพิ่นว่าอันเดือนอิหยังก่อเดือนกุมภานี่เห็นบ่ ครับผมเอาบรรยากาศฝากต้อนครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องเบิดสุคน เอ้าคือยังโตบักใหญ่โลกคนออกคือน้อยๆเองบัด หัวจังยิงเอาไหมจังยิงเอาไหมเฮียนหมัน เป็นกำลังใจให้พี่น้องเบิดทุกคนครับผม ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยเฮ็ดงานเขากะเห็นบรรยากาศขึ้นฮอดบ้านก็คอมเมนต์บอกหนุ่มบ้านปลายเด้อครับสิได้มี โอกาสถ่ายบรรยากาศแนวนี้ให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับผม ช่วงนี้ก็ใกล้สิเบิดเวียกกันละ
ทำแรงมาไว้ยังขอตัวหนูหนูปากแดงก็บ่พอ